ก่อนที่จะเป็นอะไร
สวัสดีคนเลยนะครับ เราจะไปดูเด็กๆกัน หลังจากปล่อยให้อยู่สองสองตัว
เบียร์ เงียบ
เงียบ
เงียบผิดปกติแล้วล่ะ หลับ
เป็นไง
เงียบเงียบเงียบ
มันเป็นไง
ค่อยๆเปิด
อ้าว
ว้าย แล้วอีกตัวไง เฮ้ยเขาอยู่ไหน พวกอยู่ไหนวะ โอ้ยดูดิ
นี่ไง
ไหน
มันนอนไงพี่ มันพากันนอน
มันหลับ มันพากันหลับโอ้
มันพากันนอนไงโอ้มันก็ไม่เนี่ย
ย นึกว่าบ้านแตกมามามา เอายังมันอ่ะ
เพิ่งตื่นนอนโอ้ย
โอ้ ยเดี๋ยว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  เจ้าเป็นยังเหรอฮะใครไปไหนมาใครไปไหนมาโอ้ยนอน มามาหลังบ้านมาเร็ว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 
เปิดหลังบ้านให้มันวิ่งแล้ว
มาเร็ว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 
มันก็นอนนิ่งเลยเนี่ย
เอาติดอะไรล่ะหลังบ้านเอาไป
เป็นไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยขึ้นหลังโอ้ยโอ้ยหมดแล้ว
โอ้ย เร็วเออโอ้ยนอนเอี่ยมใหม่ๆ
งงตื่นมาแบบงงงไปไปกินข้าวกินน้ำมามามาแม่เทน้ำให้ โอ้ยพ่อก็ไม่ได้เทน้ำโอ้ยมาถึงหิว
อืม
ไอ้เอ้ยมาหยิบกล้วยให้ลูกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของกินเลยเห็นไหมตื่นมา
อืม
เออมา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 น้ำน้ำน้ำโอ้ย เด็กหิวน้ำเด็กหิวน้ำมา
เมื่อเด็กมันเพิ่งนอนหูกับจุ่มน้ำน้ำหูกันเลย
เออ เออโอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ ข้าวนี้ไม่เอาแล้วข้าวบูดแล้วไม่ไม่ไม่
อ้าวเรียบร้อย
เก๊ะ ทำอะไร
ที ฝึกไม่ได้สักที
ฝึกไม่ได้สักทีแล้วก็กินน้ำ ไอ้ลูกเก้าตื่นแล้วขอกล้วยหนึ่งใบ เอาไหมกล้วยอ่ะอาเบียร์ถือไปเดี๋ยวจะ
โอ้โหนี่
โอ้
ของเครื่องเลยนี่
เต็ม ตั้งตั้งไว้ไงเดี๋ยวไปเอากล้วยให้ เอาอะไรพ่อเอากล้วยไหม
ค่อยทำให้กินก็ได้
มันหิวแล้วเนี่ยมันหาเนี่ยแล้วเราแล้วจะดูนะ ว่าพวกเจอกล้วยจะเป็นไงนะเบียร์นะ
ขนาดนั้นเลยบ่
เออ เราจะคอยดูนะ
นี่นี่ข้าวมันก็มีนี่
บอบอข้าวบูดแล้วลูก ข้าวบูดละเดี๋ยวแม่ไปเก็บก่อน
อืม
ตามมาเด้อ
นี่เร็วนี่เร็ว คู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 
เดี๋ยวกล้วยให้เดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกรอก่อนรอก่อน
อากิ
รอก่อนรอก่อน
กิกิกิ กิครับกิครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย กินหอยมาลูก โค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  อ่าเรียบร้อยฉี่ไปอีกคนแล้ว ฉี่เยอะซะด้วย เต็มที่เลย กินน้ำหิวน้ำ ดูเสียงกินน้ำสิทุกคน นี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว กีอย่าลงไปกี โอ้ยมาคือเหรอเด้ ปูหัวไว้คือเหรอเด้
อ้าวลงมาให้ยัง กล้าลงด้วยบ่ เฮ้ ครบนี่คืออะไร
ไม่กล้ามานอนรอแล้วเนี่ย
อ้าพี่โจ จอบหิวกันแล้วเหรอ ถอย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 ครบนี่คืออะไร อุ้ยครบนี่คืออะไรเร็ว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 มาเร็ว
ไม่เห็นมันหิวเลย
มาถอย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  มาเดี๋ยวดูนะหิวไม่หิวเบียร์ ฮะ พี่โคกยังไม่เห็นเดี๋ยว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  เดี๋ยว
อืม
โอ้ยเครื่องยังไม่ทำงานเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนดิ
อืม
เดี๋ยวทีละคน มันบ่หิวก็เลยเบียร์ อ่ะอ่ะพี่โคกกิน อ่ะอ่ะแค่เอาเอง อ่ะ
อืม
มันต้องบิดให้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งวุ่นวายใช่ไหมอ่ะ โอ้ย เอาไปเลย
เรียบร้อย
เอาโคกอ่ะ กิน
อ้าว
กิน
ผมยังไม่หิวเลยผมเพิ่งตื่นเลยครับ
ให้มันใหญ่ไปเบียร์ อืมอืมคนละ
ผมเพิ่งตื่นนะครับ ผมยังไม่หิวเลยครับ
กิน ยังไม่รู้เรื่อง
อืม
พี่ก็อยากจะกินกับน้องมั่ง มา อืม
อืม
อืม เครื่องก็ยังไม่ทำงาน
อืม
ตาก็จะหลับ กินก็อยากจะกิน
อืม
อืม อืม อืมอืม เกะขอน้องหน่อย
อืม
แกไม่กินหรอก จะเล่นอย่างเดียวเอาละเบียร์
อืม
อันเนี้ย ต้องบิดให้ อืม อืม กินดีๆ นั่งลงลูกเออนั่งลง
กินด้วยกัน
อืมกินดีๆกินให้หมดก่อนอืม
หิว
เจ้าใหม่ ต้องป้อน ถ้าหล่นแล้วก็จะไม่กิน เบียร์รู้ไหม ถ้าหล่นแล้วจะไม่กินนะ
อืม
เขาเด็กอนามัยนะ
เอากินก็กินด้วย
กี่รอยไหม กี่มันกินท่าไปงั้นแหละ ทำท่าไปงั้นนะอ่ะ เอาอีกบอเนี่ย
ผมอิ่มนะครับผมจะเล่นนะครับ
บอเล่น บอเล่น เอา กินให้หมดแล้วเร็ว มันยัง มันตื่นมันยังไม่ตื่น <laughs> เออเออเอาอีกบอ
อืม
บอให้กินกล้วยเนี่ยไม่ได้เล่นเร็วเร็ว
อืม
เร็วเร็วเสียได้ของเออ กินไปเล่นไปไง มันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันแหละ
อืม
เดีย พอมันจะกินหมดนอกจากมันหิว
เอาข้าไปซ่อนแล้ว
อ้าวกี้กี้เอากี้ เอามาให้น้อง เว้ย
ข้าไปซ่อนแล้วกี่ข้าไปซ่อนแล้ว
เอานี่มามามา เอาเนี่ยแบ่งกันแบ่งกัน
อืม
อืมอ่ะ เดี๋ยวลองกินบ้างสิอ่ะ กินบ่
มากินกล้วยฮะ อืม
หมากินกล้วยโอ้
หมาหรือลิงเนี่ย
น่าจะเป็นลิงเอาแย่งกันแล้วเอา
อืม อืม
แย่งกันละเอา
อืม
เกียวกินดีๆ
อืม
กี่มันจะเล่น น้องก็จะกิน
อ้าวกี่เอาอีกแล้วครับ
โอ้ย
กี่เอามาซ่อนอีกแล้วครับ
เจ๊เอามาคืนน้องเด้อ กินหมดอันนี้เดี๋ยว
อืม
กี่แม่งชอบแกล้งคนเนาะคนจะกินเนาะ
อืม
คนก็อยากจะกินเอา ปล่อยไหมลูกเลียมือแล้วเอา เอาปะ เย้ขอน้อง
ขอขออีกนะครับผมรอกินอยู่นะครับ
บาส พี่เบียร์
อืม เรียบร้อยกี่กินหมดอ้ำซ่อนเนี่ย
มาเราไปซ่อนไหน ไหนของน้องมาดิโอ้มันไปซ่อน มา เอาไปกินกินดีดิ
อ่าผมนอนรอแล้วครับ
อืม เอาเข้ามา โอ้ยหมื่นเลย
มึงท้องมันไงมันนะ
อืมกิน
อืม
อืม กินปะ มันกินไปเล่นไปอ่ะเบียร์
อืมโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ยหาว หาวหาวหาว หาวนอนต่อที่ไหน
ยังไม่หายง่วงจะกินก็จะกินอ่ะให้พี่กี่กินไป
อืม อืม
เอ้ยง่วงก็ง่วงจะกินก็จะกิน
อืม
บ่ไหวแล้วโคกเอ้ยอาการมันเป็นไงลูก เอาพี่กี่มาเยาะเย้ยน้องอีกนะ
อืม
เฮ้ยโคก
อืมไปแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมันเห็นกล้วยแล้วเอาดูที่มันทำไง
อืม
อืมเอาของมันนี่กินเอา
อืม
กินเองก็ได้วะ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด็กๆก็ปกติไม่โวยวายนะครับฝึกอยู่บ้าน
ฝึกอยู่บ้าน
เองสองตัวเลยครับ
เดี๋ยวจะหากรงให้การสอง